สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กทมนะครับ มาซื้อรถรุ่น หน้าหมูนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตัวนี้ เพราะผมก็ไม่ได้ไม่ได้ขายนานนะรุ่นนี้ผม
เบิ่งไอ้อันนั้นเด้อ
อ่าไม่ได้ขายประมาณสัก สักสามสี่ปีแล้วครับ รุ่นนี้นะครับ
เอาเอกสารเนี่ย
ก็เลยพอดีเป็นคนที่บ้านนะครับ อ่าว่าจะขายแล้วออกคันใหม่นะครับ ผมก็เลยอ่า มาดูนะครับ ผม ก็รถถือว่าทำคือแต่งไว้เยอะนะครับ แล้วก็ อ่าพวกเครื่องยนต์นี้คือวางใหม่เลยนะครับคันนี้คือเป็นวาง หนึ่งจุดแปด ใส่อ่ามาพวกสายไฟอะไรก็ใหม่ อ่าสำหรับคันนี้ผมว่าเจ้าของเขา ก็น่าจะอ่าบำรุงมาประมาณหนึ่งนะครับคันนี้เพราะว่าหนึ่งหนึ่งได้เครื่องใหม่แล้วก็สายไฟดูนะคือไม่ใช่สายไฟที่ที่มากับตัวรถนะครับ คือไวไวอ่าเป็นเป็นสายไฟชุดใหม่เลย คือจากสายตาผมนะครับนี่ที่ผมดูรถ คือไม่ใช่สายไฟที่มากับรถนะครับ น่าจะซื้อใส่ใหม่นะฮะยังใหม่ๆเลยสายไฟ แล้วก็เครื่องนี้เป็นเครื่องพันแปดลงเล่มเรียบร้อยนะครับแอร์ก็ทำมาเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ภาษีก็ต่อมาเรียบร้อยนะครับนี่ นะครับ สีก็ใช้ได้นะครับ สีก็ถือว่าไม่ไม่ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ก็คือว่าใช้ได้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ นะครับ ระบบพวกฟืนไฟเนี่ยเดี๋ยวให้ช่างหลุน อ่าช่างหลุนลองเปิดไฟนิดนึงช่างหลุนกลับไป test ระบบไฟนิดนึงนะครับว่าติดบ่คือวันนี้ผมจะเดินทางขับกลับบ้านนะครับ ก็ราคาไม่ไม่แรงหรอกครับพี่น้องนะฮะถ้า ยังไงสนใจก็ค่อยโทรมา อันนี้คือไฟนะครับ ไฟเป็นเป็นตาไฟไฟหน้าแท้ตั้งแต่ออกจากจากตัวรถมาเลยนะครับ อ่าป้ายแดงมาเลย แล้วก็เดี๋ยวช่างหลุนเปิดห้องเครื่องนู้นนิดนึง นะครับ เบาะนี้ทำมาหมดไปห้าพันกว่าบาทนะครับ ผมเปิดข้างในหอมกรุ่นเลย มีกล้องหน้าให้ด้วยนะครับ คือเจ้าของเขาจะเอาแหละแต่ผมขอนะครับ อันนี้ดูเพจนะฮะดูเพจอันนี้คือเพจตัวถังรถนะฮะที่มาจากโรงงานนะครับ เนี่ยแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ไม่มีการตัดต่ออย่างใดนะฮะคือเป็นรถเดิมจริงๆนะฮะนี่ ดูรอยอาร์คนะครับ ตัวนี้แล้วก็ดูโลโก้นะฮะที่สำคัญถ้ารุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ คือไปซื้อรุ่นนี้ถ้ามีโลโก้ตรงนี้ ก็ถือว่าเดิมสุดๆเลยนะฮะตัวรถนี่ให้ดูตรงนี้เลยรุ่นนี้เฉพาะหน้าหมูนี่ บางคันที่ไม่มีนะฮะโลโก้ตัวนี้หายากมาก คือตั้งแต่ผมขายรถมานี่ร้อยคันนี่แทบจะไม่มีนะฮะพลาสติกตัวนี้ไม่มี นะครับ นี่ดูความเดิมของตัวรถนะครับนี่ ก็ฝากระโปรงหน้าก็ยังเป็นของเดิมนะฮะนี่นะครับ ก็ ราคามอเตอร์ไซค์เนาะอย่าไปเราอย่าไม่รู้จะไปติตรงไหน ก็ถือว่าโดยโดยผ่านคือผ่านตาผมอยู่นะครับ เอ่อผ่านตาผมอยู่นะครับ ขับกับคือเจ้าของเป็นคนกันอารมณ์นะครับกับบ้านหลายเที่ยวแล้วนะครับ นี่นะครับ ภายในนะฮะประมาณนี้นะครับ พี่น้อง คอนโทรลยังสวยกลิ่นแอร์หอมนะครับ เบาะสวยมากนะครับ นี่เบาะบางคันนี้เป็นเบาะแบบสวม อันนี้ถือว่าเป๊ะเลย นะครับ นี่นะครับ แต่งนะครับแต่งโอ้หลังคาก็ยังสะอาดเนาะขอบอก <laughs> ขอบอกเป็นภาษาอีสานนำเลยด้วยครับ นี่นะครับล้อนี่ยังกิ๊บเลยนี่นะครับนี่ นี่ ที่ที่ที่ถูกใจมากก็คือสปอยเลอร์นะครับ อ่า นี่ครับแต่งเยอะมากนะแต่ง เป็นเครื่องพันแปดนะครับพี่น้องนะครับผมเดิมมันที่มากับตัวรถก็คือพันหกเจ้าของไปไปวางพันแปดมานะครับ นี่ดูล้อเลยสวยๆเลยนะพี่น้องนี่ ราคามอเตอร์ไซค์นะครับบ่แพงดอกพี่น้อง ขออนุญาตผมไม่ได้จ่ายเงินเด้นี่ <laughs> อันนี้คอนโซลนะพี่น้องนี่สวยนะครับผมรุ่นนี้นะครับ ผมดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ครับพี่น้อง นะครับเมื่อกี้บอกภาษาไทยนะครับวันนี้มาตกเล่าแล้วครับ อันนี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์เจ้าของรถนะฮะนี่คือเจ้าของรถเอาช่างลุ้นช่างลุ้นอ่าอันนี้คู่มือรถ
เบาเล่าครับเบาเล่า
เบิ้งเบิ้งเห็น อ่าบอกแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมอันนี้
ครับผมครับผม
ขออนุญาตถามนิดนึงว่าติดติดตามผมทางเพจด้วยบ่
ครับ โอ้ยผมติดมาหลายปีเลยดิ
อ๋อ
โอ้ยผมมัน
ครับผม
บอกมันก็จำไม่ได้น้องก็สองสามปีแล้ว
อ่าแต่ก็เวลาว่างก็คือเบิ่งอยู่เรื่อยๆแม่นบ่อืม
เบิ้งครับเบิ้งเพราะว่าผมต้องการแบบว่า ให้เพิ่นเพิ่นให้เพิ่น
สอนความรู้
บอกเออสองความรู้ว่า มันเป็นหยังเครื่องมันเป็นหยังที่เขาก็มา
ครับครับผม
มาซ่อมเครื่องรถเฮานะครับ
ครับครับผมอืมอืมอืมเพราะว่าคือคือมีรถรุ่นนี้อยู่แล้วอยากรู้ว่าคือมันเป็นหยังดีได้ สอบถามได้เนาะครับเนาะ คือเฮ็ดอ่า คือถามอีกนึงว่าคันนี้มาอยู่นำจักปีแล้วครับนี่
ประมาณห้าปีครับ
ห้าปีเนาะครับ
ครับผม
เรียนทางไกลนี่คือมีไปไสเนี่ยครับ
มี ฉะเชิงเทรา กันทรม
ครับ
ครับ
คือบ้านอยู่กันทรม
ครับกันทรมครับ
อืมครับอืม
ทุกเทศกาลครับบ่มีปัญหาบ่มีหยัง
อืม คือตั้งแต่ซื้อมานี่
ความร้อนปกติ
อยู่นำห้าปีนี่ได้เปลี่ยนหยังเนี่ยครับนี่ หรือก็เล็กๆน้อยๆจิปาถะเล็กๆน้อยๆเออๆครับผม
ก็จะ ก็เล็กๆน้อยๆครับช่วงล่าง ครับช่วงล่างโช้คเนี่ยผมเปลี่ยนมาผมก็สองสามเดือนที่แล้วโช้คหลัง
โอ้ โช้คหลังแม่นบ่ครับ
ครับโช้คหน้าผมก็เปลี่ยนมาเด็ก
ครับผม
สี่ห้าเดือนหกเดือนแล้ว
อ๋อครับครับ
ครับ
คือที่ดูแลตลอดเนาะครับเนาะ
ครับดูแลตลอดคืออิหยังเป็นนิดหน่อยผมก็เฮ็ดเลยครับ
อืม ครับอืม
เบาะนี่ผมก็เฮ็ดมาใหม่
ครับ
ผมเฮ็ดคันนี้มาเบิดแปดแสนเลยครับ
ครับอืมครับครับอืม
แปลว่าผมอยากได้คันใหม่ผมอยากได้ปิกอัพ
ก็ได้ว่าไปซื้อรถนี่ก็ถือว่านั่นอยู่ครับเพราะว่ารถมันมันได้เดิมอยู่คันนี้
ครับผม
ขึ้นข้างหน้านี่คือเดิมเลยแหละ
ครับ
อืมที่ไปออกรุ่นใดครับนี่ คิดว่า
ผมไปเบิ้งไว้แล้วครับว่าไททันครับ
ไททัน อ๋อ มันเป็นรถที่เกาะถนนเนาะไททันเนาะ
ครับ ว่ามันมีลูกมีหยังนะครับ
อ๋อครับอืมสี่ประตูป่ะครับ
ก็เลยย่อม สี่ประตูครับ
อ๋อเกียร์ออโต้ออกออกออโต้เลยเห็นบ่
ว่าเพื่อนผมก็บ่อยากปล่อยเด้ ธรรมดาครับ
อ๋อคือบ่เอาออโต้เลยครับ
มันถือขั้นมักมันก็ครับจริงๆผมก็อยากปล่อยเด้
อ๋อครับครับผมครับผม อ่าคือจริงๆนี่ฟังนะจากจากเจ้าของรถเขาว่าไม่ไม่ได้อยากจะขายนะครับนี่เออบ่ได้อยากจะขาย
ครับผม ผมไม่อยากขายนะครับเพราะว่าภาษีผมก็เพิ่งต่อมา
เออแต่แต่ว่าคิดว่าสิออกคันใหม่ก็เลยย้านมันบ่มีที่จอด
ไอ้ ครับ ครับ
มันจำกัดเนาะที่จอดเนาะ
มันหนึ่งภาษีพรบประกัน
ครับครับอืม
ครับสองคันมันก็บ่ไหว
ครับแม่นครับแม่น
ครับผมถ้าได้คันนี้คือดีครับ
อืม การันตีเลยเออผู้ใดสนใจโทรหาผมเลย
ดีครับดีเลย แต่ว่าก็ ก็คือมันกับพี่สอมแซมนิดๆหน่อยๆปกติครับ
ธรรมดาครับมือสองเนาะมันสิบ่ให้มันมันบ่ซ่อมมันเป็นไปบ่ได้
ครับที่มัน ครับผม
เออ
กับมันก็ไข่กว่าขี่มอไซค์อยู่ได้ตากฟ้าตากฝนแอร์ก็จนเย็นจนหนาวครับ
<laughs> ครับแม่นครับแม่น ครับครับ อ่านี่คือเจ้าของรถนะไม่ไม่ได้เสี่ยมกันเนาะคือไม่ได้เสี่ยมกันเลยนะนี่คืออันนี้เป็นความจริงนะครับนี่
บอไม่ได้เสี่ยมมันคือความจริงเลย ครับ
นี่นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ที่เบิ่งคลิปนะครับที่ที่ว่าที่เป็นพระอาจารย์หรือจังใดก็คือเดี๋ยวไปไว้ในวัดในว่ากันเลยนะครับเนาะไว้เดี๋ยวไปธุระกับที่โทรหาผมหน่อยนะครับเมื่อน รถจะไปหอดรัตนานะครับ ประมาณตีสามตีสี่ก็น่าจะถึงบ้านนะครับ ถ้าสนใจก็คอยโทรหาผมเด้อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาจ่ายเงินเพิ่นแล้วก็จะกลับบ้านนะครับวันนี้ อันเนี้ย โอเคนะครับเนาะขอบคุณที่หลายครับขอบคุณที่หลายครับผมครับครับผมสวัสดีครับ
ครับผมโอเคครับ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 